เปลี่ยนประสบการณ์ของคุณให้เป็นกิจการของคุณเอง ร่วมงานกับทีมดาวเอเจนซี่ โดยมี allianzayudhya เป็นพันธมิตร
สวัสดีครับ มาคุยกันเรื่องการลงทุนดีกว่าครับ หลายคนอาจจะคิดว่าการลงทุนให้ประสบความสำเร็จเนี่ย มันคือการเลือกหุ้นได้ถูกตัวใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน ความจริงมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นสักทีเดียวนะครับ อ้าวลองคิดกันเล่น ๆ นะครับว่าอะไรคือการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดจริง ๆ ในโลกของการลงทุน การเลือกหุ้นตัวเด็ด ๆ การซื้อตอนตลาดลงสุด ๆ หรือว่าการขายตอนที่มันขึ้นไปสูงสุด อืม ความเชื่อส่วนใหญ่มักจะเป็นแบบนั้นเลยครับ แต่ว่านะ มันมีการศึกษาชิ้นหนึ่งที่บอกเราว่า เฮ้ย มีอย่างอื่นที่สำคัญกว่านั้นเยอะเลย และคำตอบก็คือ การจัดสรรสินทรัพย์ หรือ asset allocation นั่นเองครับ ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับ งานวิจัยชิ้นคลาสสิกของ Brinson Hood และ B. Bauer เนี่ย เขาพบว่าปัจจัยนี้มีผลต่อผลตอบแทนของพอร์ตเราถึง เก้าสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์โอ้โห แทบจะทั้งหมดเลย ในขณะที่การเลือกหุ้นรายตัวมีผลแค่ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์การจับจังหวะตลาดไม่ต้องพูดถึงเลย น้อยมากๆครับ นี่มันบอกเราชัดๆเลยว่า การวางโครงสร้างของพอร์ตโดยรวมเนี่ยสำคัญกว่าการพยายามหาหุ้นผู้ชนะแค่ตัวเดียว แบบเทียบกันไม่ติดเลย เอาล่ะ พอเรารู้แล้วว่าการจัดสรรสินทรัพย์นี่แหละ คือพระเอกตัวจริง แล้วหลักการเบื้องหลังของมันคืออะไรล่ะ จริง ๆ มันก็คือพลังที่เรียบง่ายมากๆ ของการกระจายความเสี่ยงนี่เองครับ นี่เลยครับ สุภาษิตคลาสสิกที่ได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กๆ มันสรุปทุกอย่างไว้หมดแล้วจริง ๆ ครับ มันคือหัวใจของการบริหารความเสี่ยงเลยนะ ถ้าเราเอาไข่ทุกฟองไปใส่ไว้ในตะกร้าใบเดียว แล้วเกิดตะกร้าใบนั้นมันหล่นพื้นขึ้นมา ก็จบเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราแบ่งไข่ไปไว้ในตะกร้าหลาย ๆ ใบ ต่อให้มีใบหนึ่งตกไป เราก็ยังเหลือไข่ในตะกร้าใบอื่น ๆ อยู่นะ ดูภาพนี้สิครับ เห็นความแตกต่างแบบชัดเจนสุดๆ เลย ด้านซ้ายคือการเอาเงินทั้งหมดไปทุ่มไว้ที่เดียว ซึ่งมันก็เหมือนการวัดดวงเลยครับ โอกาสเจ็บตัวสูงมาก แต่ดูด้านขวาสิครับ นี่คือการกระจายความเสี่ยงออกไป มันช่วยปกป้องเงินทุนของเรา และก็ทำให้พอร์ตของเราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นเยอะในระยะยาว และนี่ก็นิยามแบบเป็นทางการของสิ่งที่เราคุยกันอยู่นะครับ การจัดสรรสินทรัพย์หรือ asset allocation ก็คือกลยุทธ์ในการแบ่งเงินลงทุนของเรา ไปอยู่ในสินทรัพย์หลาย ๆ แบบ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นตราสารหนี้หรือเงินสด เพื่ออะไรก็เพื่อสร้างสมดุลระหว่างความเสี่ยงกับผลตอบแทน ให้มันพอดีกับเป้าหมายของเรานั่นเอง โอเค เรารู้ what ไปแล้วว่าอะไรสำคัญที่สุด ทีนี้มาถึง how กันบ้าง ว่าแล้วเราจะทำมันได้อย่างไร มาดูพิมพ์เขียวง่ายๆ สาม ข้อนี้กันครับ แล้วแผนการลงทุนที่ดีเนี่ยมันสร้างมาจากอะไร จริง ๆ มีแค่ สาม เสาหลักง่าย ๆ เลยครับ หนึ่ง. รู้จักตัวเอง สอง. รู้จักผลิตภัณฑ์ และ สาม. รู้จักตลาด เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันทีละข้อเลย ข้อแรกและอาจจะสำคัญที่สุดเลยนะ คือการเริ่มต้นที่ตัวเองนี่แหละครับ ต้องกลับมาถามตัวเองให้ชัดๆ เลยว่า เป้าหมายทางการเงินจริง ๆ ของเราคืออะไร เราลงทุนไปเพื่ออะไร เก็บเงินเกษียณ ซื้อบ้าน หรือส่งลูกเรียน แล้วเรามีเวลาให้เงินมันเติบโตนานแค่ไหน และที่สำคัญสุดๆเลยคือ เราเป็นคนใจสั่นง่ายไหม รับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนคำตอบของคำถามพวกนี้แหละครับ คือเข็มทิศที่จะนำทางพอร์ตของเราไปในทางที่ถูกต้อง ต่อมา พอรู้จักตัวเองแล้วก็ต้องมารู้จักเครื่องมือกันบ้างครับ ซึ่งเราจัดกลุ่มง่ายๆ ตามระดับความเสี่ยงได้เลยนะ อย่างสินทรัพย์เสี่ยงต่ำก็พวกเงินฝาก พันธบัตรรัฐบาล อันนี้เน้นความปลอดภัยเป็นหลัก ขยับขึ้นมาหน่อยเป็นเสี่ยงปานกลาง ก็อาจจะเป็นหุ้นกู้เอกชน หรือพวกกองทุนผสม และสุดท้ายสายเสี่ยงสูง ก็คือหุ้นหรือกองทุนรวมหุ้นที่มีโอกาสเติบโตสูง แต่ก็ผันผวนสูงตามไปด้วย การเข้าใจธรรมชาติของแต่ละอย่างจะช่วยให้เราเลือกส่วนผสมที่มันลงตัวกับเราได้ และสุดท้ายครับคือการเลือกกลยุทธ์ว่าจะเข้าลงทุนยังไง ซึ่งหลักๆก็มี สอง แนวทาง แบบแรกคือ ดี ซี เอ หรือการทยอยลงทุนเป็นประจำสม่ำเสมอ วิธีนี้ดีมากเลยนะ เพราะไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องจังหวะตลาด เหมาะกับการสร้างวินัยระยะยาวสุดๆ ส่วนอีกแบบคือ Market Timing อันนี้คือการรอจังหวะที่คิดว่าใช่ แล้วค่อยเข้าลงทุนด้วยเงินก้อน ซึ่งแน่นอนว่าต้องอาศัยการวิเคราะห์และความอดทนที่สูงกว่า เอาล่ะครับ ทฤษฎีมาพอสมควรแล้ว ทีนี้เราลองมาดูของจริงกันดีกว่า ว่าพอเอาทุกอย่างมารวมกันแล้วเนี่ย หน้าตาของพอร์ตการลงทุนจริง ๆ มันจะเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มจากพอร์ตสำหรับสาย safe safe หรือ conservative นะครับ พอร์ตนี้จะเน้นรักษาเงินต้นเป็นหลักเลย จะเห็นว่ามีสินทรัพย์เสี่ยงต่ำกับปานกลางรวมกันตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมีหุ้นแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองทำให้พอร์ตไม่ค่อยผันผวน แต่ผลตอบแทนก็อาจจะไม่สูงมากนัก เหมาะกับคนที่ไม่ชอบความเสี่ยง หรือมีเป้าหมายลงทุนในระยะสั้นๆ ครับ ขยับขึ้นมาอีกสเต็ปนะครับ พอร์ตแบบทางสายกลางหรือ moderate สำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้ปานกลาง พอร์ตนี้จะเพิ่มสัดส่วนสินทรัพย์เสี่ยงสูงขึ้นมาเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อเพิ่มโอกาสในการสร้างผลตอบแทนให้มากขึ้น ในขณะที่ยังคงมีสินทรัพย์เสี่ยงต่ำกับปานกลางคอยประคองพอร์ตอยู่ เรียกว่าเป็นแนวทางที่สมดุลเลยครับ ระหว่างการเติบโตและความปลอดภัย และสุดท้ายสำหรับสายซิ่งเลยครับ พอร์ตแบบเชิงรุกหรือ aggressive พอร์ตนี้จะเน้นการเติบโตเป็นหลักเลย จะเห็นว่าสัดส่วนสินทรัพย์เสี่ยงสูงนี่ปาเข้าไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เหมาะสำหรับคนที่มีเวลาลงทุนยาวๆ แล้วก็ยอมรับความผันผวนสูงๆได้ เพื่อแลกกับโอกาสในการสร้างผลตอบแทนสูงสุดในระยะยาวนั่นเองครับ เอาละครับมาถึงช่วงสรุปกันแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้ก็คือ ความสำเร็จในการลงทุนเนี่ยมันไม่ได้มาจากการวิ่งไล่ตามหุ้นที่ร้อนแรงที่สุดนะ แต่มันมาจากการที่เรามีแผนที่เหมาะกับตัวเราเองต่างหาก ถ้าจะให้สรุปหัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้ก็มี สาม ข้อเน้นๆเลยครับ หนึ่ง. กลยุทธ์การจัดสรรสินทรัพย์โดยรวมสำคัญกว่าการเลือกหุ้นรายตัวเสมอ สอง. การกระจายความเสี่ยงคือเพื่อนแท้ที่ดีที่สุดในการจัดการความเสี่ยง และ สาม. ซึ่งสำคัญมากคือ อย่าไปลอกพอร์ตใครครับ พอร์ตที่ดีที่สุดคือพอร์ตที่ออกแบบมา เพื่อเป้าหมายและตัวตนของเราเองเท่านั้น และก็ขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามชวนคิดข้อนี้ครับ แผนการลงทุนที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยมันสอดคล้องกับเป้าหมายจริง ๆ ในชีวิตแล้วหรือยัง ลองกลับไปทบทวนกันดูนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วการลงทุนก็คือเครื่องมือที่จะพาเราไปให้ถึงจุดหมายที่เราต้องการนั่นเอง ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ